สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปกระบี่กันจะบอกว่าเมื่อเช้านี้ก็คือมาตกเครื่องไปแล้วนะคะ อันนี้คือไฟที่เราเลื่อนมาเป็นตอนเย็นนะคะ ได้ออกสักทีนะคะ ทุกคนไปกระบี่กัน Let's go.
ทริปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นการลงใต้ครั้งแรกของเรา ซึ่งแบบเราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยไปเลย แถมยังแบบตกเครื่องอีกอะทุกคน ในความซวยก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเครื่องบินตอนแบบพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกเลยเราเพิ่งเห็นว่ามันแบบสวยมากๆเลยอะส่วนกระบี่ของเราทริปนี้จะเป็นยังไงก็รอชมกันนะ
พรุ่งนี้ทำชีทบอร์ด Morning ค่ะวะมาตอนเช้าเลยนะคะ หลังจากที่ตกเครื่องก็มาถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนไม่ใช่สิถึงประมาณ3 ทุ่มแล้วก็นอนเลยนะคะ เช้านี้เราก็จะ ทัวร์เรือนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะคะ เราจะไปกันที่เกาะห้องนะ ถึงเกาะห้องแล้วนะทุกคนเราก็จะไปจุดชมวิวกันค่ะเพราะมันโคลงเคลงมากเลยตอนเนี้ย ทุกคนคือหาดแบบ หาดทรายขาวมากแล้วคือมันแสบตามากเลยต้องใส่แว่นนะคะ ตอนนี้เราก็คือมานั่งเล่นกันที่เกาะห้องก่อนนะคะ เราก็จะออกไปตอนเที่ยง ทุกคนปลามาเต็มเลยอะปลาสวยมาก
กินได้เปล่า เยอะมากคนตัว
คือเล่นน้ำกันพักหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นจุดชมวิวเกาะห้องนะคะ มันจะมีแลนด์มาร์คสำคัญอยู่บนเขาก็คือจะแบบขึ้นไปเห็นวิวเยอะเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะคะ จิ๊บจิ๊บถือป๊อปคอร์นมาด้วย เราขึ้นมาถึงแค่จุดนี้นะคะแล้วก็ลงเพราะว่า ไปอีกจุดหนึ่งตรงนู้นไม่ไหว
เหมือนอันเนี้ย ลูกปลานิโม สวย ทำไมกล้องพี่ชายพี่กายสั่น
นั่งใหม่นั่งใหม่หน่อยนั่งใหม่หน่อย ทุกคนคือเมื่อกลางวันเนี่ยคือเราก็ไปออกทัวร์เกาะกัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลย เพราะว่าเขารีบนะคะแล้วแบบจะไปหลาย ๆ จุดเราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะ อันนี้ตอนเย็นก็มาถ่ายรูปที่โรงแรมนะทุกคน แสงดีมากทริปนี้อาจจะเป็นแบบ mini vlog นะคะ เพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลย แต่แบบมันสวยมากจริง ๆ แบบ สวย นี่คือสภาพหลังจากที่เราแบบถ่ายรูปกันแบบ300-400รูปนะคะทุกคนนี่คือวิวตรงที่เราถ่ายรูปนะ ปึ้งส่วนใหญ่ทริปนี้จะเป็นแบบเน้นถ่ายรูปนะคะเราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย vlog มาให้ทุกคนดู มุมตรงนี้ก็คือแบบดีไม่ไหวเลยทุกคนสวยมาก
สวย อุ้ยมีเรือขับผ่านด้วย
ตอนนี้ก็คือมืดแล้วเราก็จะออกไปหาอาหารกินนะคะแล้วทุกคนดูอะไรนี่อันนี้เป็นของเรานะคะเราใช้ฟิตมีนะมาทะเลเราก็ต้องฟิตมี อันนี้ของน้องค่ะฟิตมี แล้วนี่ก็คือของน้องอีกคนนึงก็คือฟิตมีนะคะ
มีนเป็นฟิตมีเท่าไหร่
ตอนนี้คือมาหาข้าวกินนะทุกคนก็จะเป็นร้านอาหารแบบนี้เลย ตอนนี้เรามาดูการแสดงอะไรนะ
เล่นไฟค่ะ เป็นแบบว่าผีตาโขน
จริงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูการเล่นไฟนะคะ ที่นี่นะคะก็แสดง2 ทุ่มตรงของทุกวันนะคะ ร้านอาหารที่นี่ก็ตอนกลางวันจะเป็น feel คาเฟ่แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าร้านอาหารดินเนอร์สุดหรูอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ได้ทุก feel ก็ถ้าอยากเดินเล่นลงชายหาดก็ลงทางนู้นนะคะ อันนี้ก็จะมีผีตาโขนด้วยแถมตอน 3 ทุ่ม
โอเคกูไม่ทำช่องแล้ว ดูการแสดงสดขึ้นมาอาหารก็คือมาเสิร์ฟถึงเต็มโต๊ะแล้วนะคะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนนี้มาเดินเล่นแถวอ่าวนางนะคะแล้วก็จะมีแบบร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย กลับมาแล้วทุกคนก็คือเมื่อยขามากก็เลยจะมาแช่น้ำกันนะคะ
Good morning วันนี้ตื่นสายนิดนึงนะคะ เราจะเช็คอินประมาณ5 โมงเช้าเดี๋ยวจะกลับไปแล้วเพิ่งจะได้รีวิวห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนแบบเสื้อผ้ามีสองฝั่งนะคะ แล้วก็อันนี้รกนิดนึงเราจะไม่ถ่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะเป็น อย่างนี้เลย แล้วก็สามารถ เปิดออกไปข้างนอก เปิดออกไปข้างนอกได้ แต่มันจะวิวสวยตรง นี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำกระจกจะใสหมดเลยนะคะ ก็มีสองแบบนี้แล้วก็ เปิดได้เหมือนกันแล้วก็ทางเดิมเลย เดี๋ยวเราก็จะพาเดินออกไปข้างนอกนะคะ เสียงเพิ่งตื่นหน่อยนะทุกคนเพิ่งแบบ มีเวลาว่างมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะมันก็จะเป็นทางเดินไปแล้วก็จะมีอ่างตรงนั้นอีก
ตรงนี้ก็แบบมาเล่นได้นะ แต่ว่าตอนกลางวันมันจะมีแดดแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็มองจากด้านในห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวห้องนอนนะคะ กว้างมากๆ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็มารอเช็คเอาท์นะคะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ คือเมืองใต้อ่ะ เราในความคิดเราอ่ะจะเป็นแบบอากาศร้อนอบอ้าวเหนียวตัวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอมาจริงๆอ่ะ อากาศมันดีกว่าที่คิดเลยทุกคน แบบว่ามันจะแบบเย็นลมเย็นแล้วก็แบบลมทะเลไม่รู้สึกว่ามันเหนียวตัวด้วยซ้ำชอบมากเลย
เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่อ่าวท่าเลนนะคะ เราได้ไฟกลับประมาณ2 ทุ่มเราก็เลยจะมาพายเรือคายักที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวสวยมาก นี่ทุกคนมีทะเลแหวกตรงนี้ด้วยสวยมากเลย
ประมาณ 6-7 กิโล
ฉันกลัว
แล้วกี่คันกี่คัน
เดี๋ยวแนะนำว่านั่งลำละสองคน
แล้วสองคน
ตอนนี้เรากำลังจะไปพายเรือคายักนะคะ ทุกคน มีแบบจุดสวยๆด้วย เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากนะ
ไอ้นี่นั่งเฉยๆ
ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วนะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยมากแต่ทุกคนดู สวยมากทุกคน ทุกคนมันสนุกมากเลย แต่ดูเพลงเฮ้ยจะชนน้องอ่ะเลี้ยวก่อน เออเลี้ยวอยู่
ไม่เห็นเลย
สวยมากเลยในสายตา ตอนนี้เราพายมาถึงใกล้ถึงจุดที่เราจะขึ้นแล้วค่ะตรงนี้ คือ 7 กิโลบอกเลยว่า กล้ามขึ้น กล้ามขึ้น
ใครอยากลองมาผจญภัยแบบนี้เราแนะนำที่นี่เลยนะคะ คืออ่าวท่าเลนจังหวัดกระบี่ แต่ต้องบอกก่อนว่าคือมันเหนื่อยมากๆเลย แล้วเราก็แบบเหนื่อยจนลืมปิดคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือสนุกมากหวังว่าทุกคนจะชอบและขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ